เอาละครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมมันฝรั่ง ไม่เกี่ยวเลยหรอก ก็แค่เกมมันฝรั่งไง ผมว่าหน้าจอจะไม่มีปัญหาอีกนะ เพราะว่าจะต้องออกแน่เลย ที่เสียงอย่างดังเลย ลดก่อน ต่อไม่เล่นต่อ ฉันจะเล่น เด็กฝึกงาน ไปเลย เอาอะไรดีเนี่ย คิดไม่ออกเลย เด็กฝึกงานต้องช้าเลยไหมเนี่ย อ๋อ ใช่ การท่ามีที่สุดเลย เสียงหน้าดังไปลดเสียงลงดีกว่า ผมว่าเสียงไม่ดังเกินไปนะ เพราะว่างั้นก็ไม่ได้ยินนะ จิบเป่งเลย อืม เจ้าไปจะมีตัวนึงที่เกียร์แต่มันจะมาช่วงด่านมันด่านหลังด่านที่สื่อมั้ง ฟื้นฟูเลือด คาถา เอาทุกวุธมาเลยมั้ง เด็กฝึกงานนี่เป็นตัวที่เก่งอยู่แต่ว่า ข้อเสียหลักของมันก็คือ คือ คือ passive อะ เนี่ย ลบสองพลังชีวิตเมื่อคุณอัพเลเวล แต่ไอ้นี่เมื่อเพิ่มเลเวลคือคุณใส่ใกล้เลยไก่คุณเพิ่มขึ้นอย่างดีเลย แล้วข้อเสียของมันสิ่งเดียวคือเลือดมันบางเนี่ย แล้วก็มี passive เลยด้วย แต่แต่ก็มีแค่นั้นแหละ แล้วก็สามารถเล่นได้ทุกสาย อืม เหมือนตัวต้น ตัวนี้เนี่ยเหมือนตัวต้นสุด อืม โอ้เงินไม่พออีก โอ้ เอารวมกันเลยจะได้แรงขึ้น นี่มันยิงยังไม่โดนเดี๋ยวเนี่ยปืนลูกซองเป็นไรอีกเนี่ย นวัตกรรมเนี่ย ไปมาถึงการที่ตัวเล่นยากจริง แต่ถ้ามีของพวกรีเลือดหรือว่าพวกเพิ่มเลือดอะไรนี้เยอะก็น่าจะพอเล่นได้อยู่ ใช่ไหม ดูเลือด ไม่เอา เอาก่อนดีกว่า เอาการเกี่ยวของอย่างดีเลย เพิ่มเงินให้เราด้วย คิติคอล ของดี ไปฟื้นไม่เอาดีกว่า เขี้ยว เขี้ยวกระดูก มีดเขี้ยวกระดูก อันนี้ตัวนี้จะเพิ่มค่าตีใกล้เยอะนะ คือถึงอาจจะเป็นสายตีใกล้อะไรแต่ว่าชอบเล่นกับปืนมากกว่า เพราะปืนยิงเร็วกว่า แล้วก็เรื่องระยะ เรื่องดาเมจจะอาจจะไม่แรงมาก ก็มีบางปืนกันที่มันแรง จะไปถ้าเสียงเกมดังนี่ ไม่น่าได้ยินหรอก หรือว่าหรือว่ามันดังวะ ไม่รู้ อัดต่อเลย ว้าวไฟของนางดีเอาจริงใจที่เลือกทาไฟเพราะว่า ไม่เพศติดนะเพราะมันทำให้ติดติดไฟแล้วนั่นจะมีบางไอเทมที่มันเมื่อศัตรูติดไฟมันก็จะแบบฟื้นฟูเลือดให้เรา ของดีเหรอแต่ว่าสีม่วงเลยหาอย่างยากเลย โอ้ไอ้นี่ของดีอยู่ ต่อไปยังไม่ได้เม่นเลยนะ จริงไอ้เขี้ยวกระดูกที่แหลมๆสีแดง ค่อนข้างดีอยู่สำหรับตัวแวมไพร์นะแค่ตัวเดียวเพราะว่าตัวอื่นตัวมันต้องใช้เลือดไง ตัวแวมไพร์คือยิ่งเลือดลดมันยิ่งแข็งแกร่งไง การพูดมันก็ลบหนึ่งร้อยอ่ะเก็บของกินก็ไม่ได้พลังชีวิตก็ ลบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดลงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณนั่นแหละ ซึ่งมันก็เล่นยากอยู่แต่ว่าถ้าถ้าได้ของตีเร็วแบบ ตามจำนวนศัตรูที่อยู่บนสนามกับกรงเล็บนี่แม่งอย่างโกงเลย สามารถของมันก็ ไอ้กรงเล็บคือถ้ายิ่งความเร็วโจมตีสูงมันก็ยิ่ง damage สูงตามซึ่งมันอิงเยอะมากเลยนะ ไม่ได้อิงน้อยๆอ่ะค่อนข้างโกงเลย แต่ว่า ทำไมอะไรเนี่ย แค่สีเลือดฟื้นฟูหกเองก็ถือว่าดีนะ แต่ยังเล่นไปเรื่อยเนี่ยหลังๆมาลำบากเนี่ยหลังจากด่านที่ยี่สิบไปจะยากขึ้นเนี่ย แต่ตัวนี้ถึงด่านที่สามห้านะคือมันเก่งเยอะมันเก่งจนไปถึงด่านสามห้าเลย แต่ตัวนี้มันก็ไม่น่าเก่งเท่าพระราชาหรือว่าเก่งพอกัน เกมนี้ตัวความมีความแตกต่างกัน ค่อนข้างสูงอยู่ บางตัวมันมีความเก่งเฉพาะด้านไปเลยก็เลยเล่นลำบากอยู่ แต่ว่าตัวเล่นได้แทบจะทุกสายแต่ว่ามันก็มันก็ได้มีของที่เจาะจงนะเช่นตัวพายคือมันเล่น มันเล่นได้ทุกสายแต่ว่าอาวุธที่มันเหมาะกับมันคืออาวุธให้ตีเร็วอะ ที่มีไอเทมมานั้นแล้วยิ่งอย่างเก่งเลย ตอนแรกก็เล่นลำบากแต่พอได้ไอเทมมาโคตรโกงเลย แต่ว่าไอเทมแล้ว มันต้องได้จากสตรีมเมอร์ก่อนนะซึ่งต้องปลดล็อกตัวสตรีมเมอร์ก่อน จะว่ายังไงเดี๋ยวคือมันเป็นไอเทมประเภทแบบว่าอืม อ๋อมันเป็นหน้าคนหลายอันนะ ที่แบบว่า ที่ว่ามันอยู่ข้างในซ้อนทับกันไอตัวไอเทมนั้นนี่อย่างโกงเลยสำหรับพวกตัวตีเร็วหรืออาวุธที่เกี่ยวกับตีเร็ว คือมันจะแบบดะความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้นตามจำนวนศัตรูที่อยู่บนสนามอะ ซึ่งด่านหลังศัตรูมันอย่างเยอะเลยและตัวมันพันเป็นตัวที่เคลียร์มอนยากมากเลยก็เลยทำให้ damage โอเวอร์มากเลย แบบอยู่ใกล้ๆทีนี่บอสไม่ตีไม่กี่ทีก็ตายอะเป็นแบบการ บอสคือตีทีไม่กี่ทีก็ตายอะคือตีเร็วจริงแบบตอนแรกก็งงแบบถ้ามันมี combo นะ ตรงนี้น่าจะไปปลดล็อกตัวสตรีมเมอร์นานแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ปลดล็อกตัวสตรีมเมอร์คือเล่นให้จบตาหนึ่งอะตาไหนก็ได้อะมันจะมันจะมีให้ไอเทมประจำตัวมา ไอเทมประจำตัวคือบางตัวมันก็มันก็เป็นไอเทมประจำตัวของมันจริงๆอะต้องต้องไปหาเก็บจากตัวมันอะมันจะไม่ drop ตามธรรมชาติเลยนอกจากว่าจะเล่นจบหนึ่งตาจากตัวละครนั่นแหละ ยังไงวะ คือเล่นตัวละครนั้นจบจบหนึ่งตาไว้ง่ายมันถึงจะมี ค่อนข้างลำบากอยู่ ไม้กระดานของดีเลย เอาล็อกทั้งหมดแหละเพราะว่าจะเอาของทั้งหมดเพราะจริงก็จะเอาค่าดวงด้วยเพื่อเผื่อจะได้ของดี เหี้ยตัวกล้ามใหญ่ ตัวนี้มันอันตรายอยู่ ร้ายแรงอยู่มันไม่ได้เก่งหา ตัวที่รับมือง่ายอยู่ยกเว้นตัวที่ใส่กรอนนะตัวนั้นไม่อย่างอื่นเลย สายนี้ไม่ค่อยเกลียดตัวยิงไกลหรอกแต่จริงถ้าเป็นสายถ้าเป็นสายระยะไกลจริงๆ มันก็ไม่ค่าเกลียดแล้วเพราะว่าตัวยิงไกลมันลำบากหลบยากเลยบางตัวแม่งอย่างเหนียวเลยบอสบางตัวแม่งกระสุนอย่างเยอะเลย หลบก็ลำบากเลย ไม่ใช่เรื่องไกลสายเตียนที่ฮิวอะเนี่ย ฮิวช่วยอยู่ ถ้าไม่ใช่ตัวดูดเลือดเฉพาะก็ไม่ต้องเอาดูดเลือดมาก็ได้เพราะดูดเลือดมัน มันเฉพาะตัวจริงๆคือถึงถึงเล่นตัวละครที่ดูดเลือด ดูดเลือดน้อยคือว่าดูดเลือดไม่มีเลยไม่ต้องเอามาดีกว่าเอาเป็นฮิวดีกว่าฮิวจะได้ดี ฮิวจะแบบมันจะดีกว่าเพราะว่าการฮิวของมันมันจะแบบเน้นแบบฮิวเร็วขึ้นอย่างเงี้ยไม่เหมือนดูดเลือดดูดเลือดคือถ้ายิ่งตีเร็วหรือมีดูดเลือดเยอะอะไรเนี่ยคือมันจะทำให้ดูดเลือดเยอะขึ้นนะ ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอาลืมละ ไม้กระดานโอ้ของดี อันนี้อ้าง damage ธาตุกับวิศวกรรมอะซึ่งเราก็มีอยู่ดีเพราะว่าเราสามารถ up level และทำให้ค่าวิศวกรรมเพิ่มขึ้นได้แล้วก็ค่าความเสียหายธาตุด้วย อันที่เก้านี่ง่ายอยู่ถ้าเป็นตัวที่เคลียร์มอนเยอะๆก็ ดีอยู่เพราะว่ามอนพวกนี้มันบาง ไม่ได้อึดขนาดนั้น อืม มันคือเกมแหลกด้วย เดี๋ยวผมเงียบไปก็ไม่ใช่หรอกครับผมกำลังใช้สมาธิในการหลบอยู่ ตัวนี้มันไม่ได้ฮิวเลือดหรือว่าดูเลือดหนักอะไร แต่ด่านที่เก้ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ โอ้ไส้กรอกขี้กลัวการเผาไหม้ของดีเลยสำหรับสายธาตุนะสายพลังก็สายธาตุแท้ไม่ใช่ธาตุดิเหี้ยเล็กเฉยๆมันแปลกๆนี่เนี่ย ความเร็วกระสุนมาเลยการเก็บ รีไซเคิลนี่ผมยังแทบจะไม่เคยทำเลยนะ ดูดิก็ก็ไม่ค่อยเห็นว่ามันจะเป็นขนาดความเสียหาย มันสูงเลยเหรอความเสียหายใกล้อย่างเยอะเลย แต่ก็มีอยู่ไกลให้เขียนนะไม้กระบอง อืม เล่นให้ถึงด่านยี่สิบแล้วก็หยุดก็พอแล้วถึงแม้จะเล่นด่านแบบ ไปเรื่อยแค่ไหนแต่ว่าถึงด่านยี่สิบพอแล้วอยู่หน้าจอบั๊กอีกที่อันนั้นที่เป็น คือมันต้องยกเลิกการอัดเนี่ยถ้าหน้าจอมันมีปัญหา ทำไมเกมมันแหลกจังวะเนี่ย โอ้ ไอ้นี่ของก็ค่าดวงเป็นศูนย์เลย ของดีเลยค่าดวงนี้มันของสำคัญเลยถ้าไม่มีค่าดวงก็ไอเทมดีก็ไม่ออกอะ หนู ของเฉพาะไม่เอาดีกว่า เชี่ยเกราะอันนี้ของดีอยู่ถ้ายิ่งมีเกราะเยอะยิ่งเลือดเยอะด้วยค่าประสบการณ์บวกห้า นี่มันมีสับตัวเลย ของยุคกลางมันไม่มีเลย อืมผิวหนังหิน พลังชีวิตบวก สูงสุดบวกหนึ่งสำหรับทุกจำนวนหนึ่งเกราะที่คุณมีของดีอยู่สำหรับพวกที่มีเกราะเยอะทำไมตัวปิดตานี่หว่าตัวไม่ได้น่าเกลียดนะ ตัวค่อนข้างง่ายอยู่แต่ว่า มันค่อนข้างเยอะเอาจริงตอนนี้ผมปรับให้มันอะไรการตั้งค่าผมปรับให้มันช้าเพราะว่าผมอยากเล่นสบายๆไม่เคยเลยว่าผมกากอะไรเหี้ยยอมรับตรงเลยว่าผมกากเล่นไม่ผ่านมันไม่ได้หรอกแต่ผมอยากเล่นคอมโบสบายๆไปเรื่อย แต่ผมรู้สึกว่าโอ้โหเล่นสบายๆโอเคอยู่แค่นี้กัน เชี่ยแล้วเนี่ยขนาดปรับให้ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมันยังตายได้อีกแล้วเนี่ย โคตรอะไร โอเคเอาตุ๊กแกมาเล่นดีกว่า ตุ๊กแกตุ๊กแก ของดีอะ มันเป่าลมมาเลย เนี่ยฟังได้ยินหรือเปล่า ไม่ได้ยินหรอกโอเคหยุดแค่นี้แล้วกันขี้เกียจเล่นต่อแล้ว <laughs>